ก็แค่พ่อจะมาขอยืมเงินทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วย
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะครับ
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
ครับรอสักครู่นะครับ นี่ครับลูกค้า ขอบคุณครับ เออลูกค้าครับ ยังขาดอีกห้าบาทอะครับ
ห้าบาทแค่ห้าบาทยังจะเอาอีกเหรอ ไม่แปลกใจเลยที่มีปัญญาเปิดได้แค่ร้านเล็กๆอย่างเงี้ย
เอ้าทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะครับ
ทอม พ่อจะขอยืมเงินสักสามแสนก่อนคุณโอนให้พ่อเลยได้ไหม
ยืมอะไรกันผมไม่ให้ยืม
ไม่ให้ก็ไม่ให้สิคุณจะอารมณ์เสียทำไมอ่ะ
เฮียติ่มซำชุดหนึ่ง
เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับลูกค้าวันนี้ร้านเราปิดแล้วครับ
อ้าวเหรอ งั้นไม่เป็นไร
ก็แค่พ่อจะมาขอยืมเงินทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วย
ทำไมผมถึงโมโหคุณคุณไม่รู้อีกเหรอ
แล้วฉันจะไปรู้ไหม
พ่อแม่เลี้ยงคุณโตมาอย่างยากลำบากเขาอ่ะมีลูกสาวแค่คนเดียวคนนั้นก็คือคุณ ตอนนั้นน่ะที่ผมไปสู่ขอคุณอ่ะพ่อแม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากผมเลยมาตอนนี้พวกท่านลำบากอ่ะ คุณยังใช้คำว่ายืมอีกเหรอ พ่อแม่ผู้มีพระคุณอ่ะเราไม่ใช้คำว่ายืมหรอกนะ แต่มันคือคำว่าให้ต่างหาก ตอนเป็นเด็กอ่ะเขาเลี้ยงเราโตมาอย่างยากลำบาก เขาให้เรามาตั้งเท่าไหร่แล้ว ทำไมตอนนี้เงินแค่นี้เราจะให้เขาบ้างไม่ได้
แล้วทำไมคุณถึงรีบปิดร้านล่ะนี่เรายังขายไม่หมดเลยนะ
นิวครับคุณลองคิดดูดีๆว่าปกติพ่อแม่คุณเป็นคนที่รักเกียรติและศักดิ์ศรีแค่ไหน ตอนนี้เขาถึงกับยอมมายืมเงินเราแสดงว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆแล้วเนี่ยที่ผมรีบปิดร้านอ่ะก็เพราะว่าจะได้รีบไปดูเขาว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เอาเงินไปให้พวกเขาด้วยไง
คุณก็น่าจะบอกฉันตั้งแต่แรกอ่ะฉันจะได้ไปเตรียมตัวไง อ๋อคุณคุณอย่าลืมเอาบัตรเอทีเอ็มไปด้วยนะ
เออเดี๋ยวคุณ ผมมีบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยเหรอ
ก็ไม่มีนะสิเพราะว่าเงินทั้งหมดของคุณเนี่ยอยู่ที่ฉันหมดแล้ว
แล้วคุณมาขอผมทำไมเนี่ยในเมื่อเงินของผมทั้งหมดก็อยู่ที่คุณหมดแล้ว
เพราะว่าฉันอยากจะถามความคิดเห็นของคุณไง
คุณนี่จริงๆเลย ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ